วันนี้ได้มาเดินดูแล้วเป็นยังไงบ้างกับงานมองกลางลูก
ไปไหน
เดี๋ยวสิ
ไปไหน
มอง
ก่อนเรามาร่วมงานเรามาร่วมงานเออ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อย่ามีอย่ามี
ร่วมงานอยู่
อ๋อครับครับ
พิรุธ อ่ะมองกลาง
ครับผม
งานในงานมีอะไรบ้างวันงานวันนี้
อ่า
ในงานมีอะไรบ้างอะครับ นี่เลยครับ
Central Summer Fest
MadeByLegacy ครับผม ชิลมากเลยเมื่อกี้มีพี่ผู้บริหารชวนเล่นเกม
เออ
เออชอบอะไรที่สุดในงานชอบอะไรที่สุดในงาน
เอ่อชอบความเป็นแบบ เป็นตลาดที่อยู่ใน indoor แล้วก็มีเอ่อเป็นตลาดแฟชั่นที่ค่อนข้างแบบมีความวินเทจแล้วก็เป็นคนเก๋ๆแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยครับก็เออน่าสนุกดีเราสายแฟชั่นชอบชอบแต่งตัวอะไรอย่างงี้ก็เลย
ค่ะ
มาร่วมงานด้วยครับ ครับก็จ้างมาครับ
จริงๆมันเป็นงานเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
อะไรนะครับ
จริงๆมันเป็นงานเกี่ยวกับอะไรพอเราเดิน
มันเป็นเหมือนตลาดจริงๆ ปกติเขาจะมีแบบพวกงาน outdoor ด้วย แต่ว่าคราวเนี้ยเขามาจัดเป็น indoor แล้วก็มีเป็นเอ่อตลาดเหมือนแบบขายของวินเทจอะไรพวกเนี้ยแว่น หรือพวกแบบเสื้อผ้าลายแบบลายแบบ
โอ้
ลายลายแบบ
อ่า
ลายเอ่อลายอะไรนะ
ดอกไม้
เออ
เดซี่เดซี่
ลายเดซี่เออเดซี่แล้วเป็นลายลาย summer อะไรอย่างเงี้ยนี่ใส่มาจากบ้านนะยังอยู่บ้าน
อ่า
จริงปะเนี่ย
มาจากบ้านเตรียมมาอย่างนี้เลย
จริงๆงานมันเป็นวินเทจแต่เราเป็นคนที่แบบว่า gadget ตลอดเวลามันไปด้วยกันได้มะ
ครับ ก็ก็แต่งแฟชั่นนะครับ ถ้าแต่งแฟชั่นคือเขาไม่ได้บอกว่าวินเทจทั้งหมด มันอาจจะเป็น summer หรือเขาบอกว่าวันนี้แต่งตัวแนวแนวแบบเหมือนไป music festival อะไรเงี้ยพวกแบบ Wonderfruit หรืออะไรเงี้ยแต่งตัวแนวแนวนี้มาได้อะไรเงี้ยครับ
เห็นแล้วอยากได้อะไรกลับบ้านมั่ง
ก็เดินดูหลายอย่างนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ตังค์ยังไม่ค่อยมีฮะ
เออทำบ้านหมดเหรอ
ครับใช่ครับหมดกับบ้านครับบานปลายครับ
บ้านบ้านตอนนี้คือยังไม่จบเหรอคะพี่ออฟพี่ก๊อฟ
ยังยังยังประมาณปลายปีครับปลายปีครับ
มันมันมีติดปัญหาอะไรบ้างคะการทำบ้านเจอปัญหาอะไรบ้าง
เออไม่ไม่ติดอะไรคือมันมันค่อนข้างตามไทม์ไลน์อะครับ ตอนนี้ก็ติดตรงที่มีเอ่อสปอนเซอร์ลูกค้าเข้ามาเยอะมาก อ๋อ แล้วเราต้องเราต้องวางว่าเอ่อจะโปรโมทช่วงไหนแต่ว่าของทุกอย่างที่อยู่ในบ้านก็คือเป็นสิ่งที่เราใช้หมดเลยอะไรเงี้ยครับใช่
เออ เออ
ไม่มีปัญหาเรื่อง
ครับ
ก็
ผู้รับเหมาเหมือนคนอื่นเขาใช่ไหม
ไม่มีเลยครับไม่มีเลย เพราะว่าเอ่อจะบอกทุกคนทางบ้านว่าเวลาทำบ้านน่ะอาจจะต้องจ้าง พี เอ็ม ที่เรียกว่า Project Manager มาดูเป็นคนกลางให้ ถึงก็ถึงไม่มีปัญหา เพราะว่ามีคนที่มี know how รู้เรื่องบ้าน แล้วเขาก็คุมเอ่อผู้ผู้รับเหมา
เออ เออ
ดูแลผู้รับเหมาอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็ผู้รับเหมาของก๊อฟจะมาจากคนที่เคยทำให้กับบริษัทออกแบบบ้านก๊อฟอยู่แล้วเขาเหมือนเคยทำมาด้วยกันก็เลยแบบค่อนข้างแบบคุ้นเคยแล้วก็ไม่มีการหนีอะไรเงี้ยครับ
เออ
แสดงว่าบ้านหลังนี้เอาอยู่ใช่ไหมไม่มีไม่มีปัญหาอะไรเลย
ยังไม่มีมีที่ก๊อฟแบบเลือกของที่สปอนเซอร์ช้าครับ
อ๋อเอาแต่เอาสปอนเซอร์เข้าเยอะนี่
อุ้ยแบบ อะไรแบบเต็มเลยครับก็เลยแบบว่าต้องใช้เวลาเลือกนิดนึงเพราะว่าอยากแบบเลือกสิ่งที่ใช้จริง ๆ ด้วย ไม่ใช่แบบว่าเหมือนแบบว่าเขามาสปอนเซอร์แล้วแบบไม่ได้ใช้จริงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ เออก็คือหลังจาก
จริงๆกอล์ฟ
ใช่ใช่
นี้สปอนเซอร์ไม่ต้องเข้าได้เลย
ตั้งไว้เท่า
คือคือมันบานปลายมากทำบ้านจริงๆก็เลยบางอย่างก็ต้องเป็นพี่ๆใจดีสปอนเซอร์ จริง ๆ ก็ยังมีอีกนะครับที่ที่แบบ
จะเข้าได้
ที่แบบ ที่อยากเข้ามาก็เชิญนะครับ
เข้าได้อีกเหรอ
จริงๆเราตั้งเป้าไว้เท่าไหร่ก้อนกลมๆก่อนหน้านี้
ตั้งเป้า
ตั้งเป้าว่าต้อง
ที่ที่สร้างบ้านนี้ใช่เปล่า
กี่บาท
เออจริงๆตั้งตอนแรกสุดคือแปดล้านครับ
เออ
ใช่
ยี่สิบ
คูณคูณสองขึ้นมาอีกครับ ใช่ใช่ตอนแรกมันเริ่มมันขึ้นมาเรื่อยๆเหมือนแบบพอแปดแล้วก็เป็นสิบใช่ป่ะ
อ๋อ
พอสิบแล้วแบบเฮ้ยบ้านที่เขาดีไซน์มาเนี่ยราคา estimate แล้วสิบล้านเราก็แบบเฮ้ยโอเคก็ดูโอเคนะแต่พอเราเริ่มเพิ่มนู่นเพิ่มนี่ตรงนี้ตรงนั้นเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย cost มันก็กระดึบกระดึบขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยจากบางอย่างขึ้นมาเป็นสองแสนไอ้ฝั่งนี้ขึ้นมาสามแสนมันก็บวก
เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จริงๆเออ
top up ไปเรื่อยๆจน
ไม่แต่ดีแต่ detail บ้านเราเยอะไงแต่เราก็ไม่ยอมตัด
มัน ใช่เพราะว่าจะเป็นบ้านที่สวยที่สุดในประเทศไทยครับโอ้โห
จริงปะเนี่ย
โอ้
คือเรากะว่าบ้านหลังเนี้ยคือเป็นหลัง
คือผู้ออกแบบเขาเอาไปประประกวดนะครับส่งประกวดที่ต่างประเทศเป็นในหมวดหมู่ที่เรียกว่า
โอ้
Future House ใช่ก็คิดว่าน่าจะเป็นบ้านที่สวยอยู่
โอ้
อาจ
มันตามมาด้วยความล้ำสมัยใช่ไหมล้ำสมัยไหมเราด้วยความเป็นเรา
ก็ก็ล้ำนิดนึงอะครับคือตอนนี้ทำ smart home อยู่ด้วย
อ่า
ถ้าอยากทำเป็น smart home ทั้งบ้านแล้วก็บ้านที่มีสะพานบันไดคาดแล้วเป็นกระจกใสมันยังไม่ค่อยเห็นในไทยอะครับ
อ๋อ
มันจะเป็นโค้ง มองจากข้างบนมันจะเป็นเลขแปด infinity ครับ
โอ
เออ้
เอาจริงๆบ้านนี้ต้องเปิดให้คนเข้าชมเมื่อไหร่
โทษนะคะอันนี้อันนี้เป็นบ้าน
อันนี้เป็นห้างครับไม่ได้สร้าง
อันนี้เออเป็นบ้านหรือจะเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวฮะ
นึกว่าจะเปิดให้คนเข้าชม
ก็เรียกว่าถ้าถ้ามีรายการอยากจะเข้าหลังจากบ้านเสร็จก็ก็เข้าได้เลยครับก็เดี๋ยวมีค่าเข้านิดหน่อย
เออ สไลด์
เพื่อมาสมทบทุน
เออ
สมทบทุนที่เสียไป
เออ
เออ
สไลเดอร์ยังมีอยู่สไลเดอร์ยังมีอยู่
ครับผมหลอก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  สไลเดอร์ตีกับผู้รับเออตีกับผู้ออกแบบเขาไม่ให้
อ๋อ
เขาบอกว่าเดี๋ยวก็ไม่ได้ใช้หรอกจริงๆใช้ใช้สไลด์แค่สองทีอะไรเงี้ย
เออ
เออ
ใช่เราก็เลยแบบเขาก็เลยเปลี่ยนสไลเดอร์เราเป็นทางเดินแบบเหมือนบันไดวนรอบบ้าน เหมือนเหมือนห้างที่จอดรถห้างครับวนขึ้นอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยครับ
พี่ก๊อฟอันนี้บ้านบ้านเราอยู่กี่คนนะ
คนเดียวครับคนเดียว
คนเดียว
คนเดียว
กับหมากับหมาอีกคน
พี่ถามแล้วแล้วเทคนิคที่เราต้องใส่เข้าไปเทคโนโลยีอะไรเงี้ยมันเยอะไหมอะเพราะขนาดคอนโดมันยังเยอะเลย
อ่ะฮะ
แล้วบ้านเรามันต้องมียังไงบ้าง
คือว่าก็ประมาณว่าแบบ เออไม่น่าทำบ้านเลยเนาะ พอตอนไม่พอตอนมาทำแล้วอะเพราะว่าคอนโดก็เหนื่อยแล้วใช่ป่ะออกแบบ smart home นั่นนู่นนี่พอมาบ้านเสร็จ smart home ทั้งหลังผ้าม่านอีกมันคูณแบบคูณสี่คูณห้าครับเออก็เยอะมากเลย
อ่า
ตอนนี้ถึงขั้นลงไปเรื่องสีต้องรู้เรื่องสีเองต้องรู้เรื่องเควินแสงอะ
อ่า
ว่ามันต้องเลือกสีไฟแบบประมาณไหนอะไรเงี้ยเยอะมากไปหมดเลยตอนนี้
อันนี้มันมัน
ห้องพูลวิลล่า
โอ้
มันเป็น code name เฉยๆเพราะว่ามันเป็นห้องนั่งเล่นที่เวลาเพื่อนมาจอยกันแล้วมันจะเหมือนพูลวิลล่าเพราะว่ามันจะเป็น
อ๋อ
เป็นสระ
กระจก กระจกครึ่งวงกลมอะครับ แล้วก็มองไปเป็นสระมีต้นปาล์มตรงกลางอะไรเงี้ยก็เลยเรียกมัน code name ว่าพูลวิลล่าเพราะว่ามันเปิดมาแล้วเป็นวินเป็น pool เลยเป็นสระว่ายน้ำแล้วก็ห้อยขาได้นั่งห้อยขาอะไรเงี้ยก็เลยตั้งชื่อมันว่าพูลวิลล่าเพื่อผู้รับเหมาจะได้รู้ว่าโอเคห้องนี้เรียกว่าพูลวิลล่านะเวลาเราทำอะไรก็ทำในห้องนี้ชักโครกห้องพูลวิลล่าคืออันนี้นะอะไรเงี้ยครับ
อยากรู้ตอนผู้รับเหมาเจอบีฟงานเราเขาเขารู้สึกยังไงเขาทำหน้ายังไงบ้าง
เออก็ไม่ไม่ทำหน้าไงเขาคือก๊อฟอะค่อนข้างเป็นคนที่ รู้เรื่องว่าอยากได้อะไรชัดเจนมากๆอะไรเงี้ยเหมือนแบบทางผู้ออกแบบก็จะบอกว่า
เออ
ดีกว่าบาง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 คนที่แบบไม่รู้แล้วแบบบอกไม่ได้ว่าอยากได้อะไร แล้วก็จะทำให้แบบเปลี่ยนไปเรื่อยอะไรเงี้ยแต่กอล์ฟอะเป็นคนที่รู้แล้วว่าอยากได้อะไรแล้วฟันธงเลยเอาแบบนี้
เออ
แต่ปัญหาก็จะมีตรงที่แบบถ้าเห็นอย่างอื่นแล้วชอบก็อาจจะเปลี่ยนใจแค่นั้นแหละ
พี่ถามคำเดียวที่บ้านน่ะครอบครัวพ่อป้ามามีห้ามบ้างมั้ย
ไม่ห้ามไม่ห้ามครับไม่ไม่ได้ห้ามอะไร
อันนี้อันนี้ป้าป้ามารู้เรื่องงบไหมพี่ก๊อฟเขารู้เรื่องงบไหมว่าบ้านเราราคาเพิ่มไปสองเท่า
อะไรนะครับ เอ่อก็เนี่ยครับทำงานทำงานใช้หนี้ครับ
ไม่ไม่ไม่ถึงยี่สิบล้านไหม
ไม่แต่
จริงๆถ้ารวมถ้ารวมที่ดินอะถึงถ้ารวมที่ดินถึง
ไม่แต่ก๊อฟเคยเคยคิดที่จะยั้งตัวเองไหมอะว่าแบบเบรกตัวเองว่าแบบเอ๊ะ
อะไรนะ เบรกมีเบรกมีเบรกแต่ว่าอย่างเช่นอ่านงี้นะสมมติว่าในแบบทำห้องน้ำมาอยู่ชั้นสองห้องนอนอยู่ข้างบนแล้วประสบการณ์เราคือเวลาเดินมาเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนลงมาชั้นหนึ่งอ่ะตื่นแล้วไม่อยากนอน แล้วพอแบบมันห้องน้ำมาชั้นสองเราก็เลยบอกผู้คนออกแบบว่างั้นขอห้องน้ำไปไว้ชั้นสามได้ไหมพอไปไว้ชั้นสามเสร็จชั้นสามคือเอ้ยชั้นสองครึ่งขึ้นไปชั้นสองครึ่งคือห้องนอนเรา พอไปอยู่ข้างบนชั้นสองครึ่งแล้วกลายเป็นว่า มันเพิ่มพื้นที่ขึ้นเนี่ยกลายเป็นว่าเพิ่มมาอีกประมาณแบบ ขึ้นมาอีกอะเออ
อ่ามันก็ขึ้นมาตามยกระดับ
ไม่แปลว่าสิ่งที่เราคิดว่ามันจะช่วยลดแต่มันกลับเพิ่ม
มีลดบ้างเพิ่มบ้างถูถ่ายกันไปนะแต่ว่าเราอยู่ยาวไงระยะยาวเราก็แบบทำให้มันดีไปเลยอะไรเงี้ย
ตอนนี้มันบานไปเท่าไหร่แล้วก็เคย
ก็กลับมา
มาตรฐาน
จริงๆตอนแรกบอกคนออกแบบไปว่าผมขอแบบบ้านที่ประมาณแปดล้านนะครับอะไรเงี้ย
อันนี้อันนี้แปดชั้นเหรอ บ้านมีกี่ชั้น
สองสองชั้นครึ่งสองชั้นครึ่งมีลิฟต์มีลิฟต์
มีลิฟต์มามีลิฟต์มา วาย
มีทำไม
ก๊อฟ อะไรนะกี่กี่ชั้นนะ
เพื่ออายุได้อายุเยอะ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงกี่ชั้นนะ
สองชั้นครึ่ง
สองชั้นครึ่งมีลิฟต์
มีลิฟต์ไม่
มีลิฟ
มีกี่
คือบันไดก็ไม่ใช่บันไดปกติที่แบบเดินขึ้นอย่างนี้แล้วเดินขึ้นอย่างนี้
อ่า
บันไดเลื่อน บันไดวน มันเป็นบันไดวนแล้วเวลาเดินมันไกลมาก
เออ
ไงก็ไม่ต้องทำบันได
เพื่ออายุเยอะเพื่ออายุเยอะ
แล้วแล้วไอ้บันไดเรืองแสงนั่นน่ะมันใช้งานได้จริงปะ
มันเป็นบันไดบันไดจริงไม่เรืองแสง
ไอ้นั่นแหละบันไดนั่นแหละมันใช้งานได้จริงไหม
ใช้งานจริงมันเป็นบันไดที่เดินขึ้นชั้นสองชั้นชั้นสองอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะเป็นบันไดที่ผ่านแล้วมีกระจกใสสองข้างอะครับเอาเฉย
เราต้องเลือก
อ่ะพี่ย้อนกลับไปจุดเดิม inspiration บ้านหลังเนี้ยมันมาจากไหน หมายถึงว่าที่เราอยากให้มันล้ำยุคขนาดนี้เป็นอวกาศ
ๆบ้านบ้านมันก็ไม่ถึงกับอวกาศมันมีความ minimal homey บวก futuristic นิดหน่อย
อ่ะตั้งชื่อตั้งชื่อตั้งชื่อ
มินิมอลจริงเหรอ
ตรงไหนก่อน
ตั้งชื่อเลย
มินิมอล
ใครบอกใครบอกเอง
มินิมอลกี่โมง
แล้วไม่มินิมอล
มินิมอลกี่โมง
ไม่มินิมอลเหรอ
ใครบอกใครบอกเรื่องนี้มินิมอลเนี่ย
มี มี medium มอลใช่ปะ
ไม่ medium ด้วย
มีเดียมอลมันไม่ถึงขั้น maximal นะ
ไม่ไม่ ว่ามินิมอลบ้านหมา แน่นอน
ไม่ไม่ medium ตั้งแต่บันไดวนแล้วค่ะลูก
อ่ะงงแล้วคำถามคืออะไรนะ
วางคอนเซปต์ว่าแบบเออโดยรวมโดยรวม
อ๋อ เอ่อให้ให้โจทย์คนออกแบบบ้านไปว่าชื่อว่า PlayStation เอาความสนุก PlayStation ความสนุกผสมกับ Staycation
เออ
ก็จะมีพูลวิลล่าอยู่อะไรเงี้ยให้มันแบบ
อันเนี้ยเหมาะ
รู้สึกเหมือนเราไม่ได้มา Staycation แล้วก็มันสนุกด้วยอยู่บ้านนี้ต้อง
อันนี้เหมาะ
อ่ะ
สนุก
อ่าไม่งั้นพี่ถามเลยถ้าคนจะมาใช้ชีวิตร่วมเราในบ้านหลังเนี้ย
จ่ายเงินค่าเข้า
โอ้
ไม่ถึงหมายถึงคนที่จะมาอยู่เออ
คนที่จะมาร่วมชีวิตกับ
ใน
ร่วมใช้ชีวิต
เราอ่ะ
อนาคต
อนาคตกับเราอ่ะคิดว่าเขาจะยังไงกับบ้านเรา
ครับ
จะอยู่ได้ไหม
บ้าง เออ
เขาจะตื่นตาตื่นใจไหมหรือมันมีโปรโมชั่นอะไรพิเศษพี่ก๊อฟ
ก็คือบ้านมันก็สวยติดต้นๆของประเทศนะครับก็ไม่รู้ถ้า
เออ
ถ้าไม่อยากอยู่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงอะ
อันนี้โปรโมทตัวเองหรือว่า
เดี๋ยวนะ
ขายสุดๆไปไหน
คือขายอะไร
ไปไหน
ไปไหนกลับ
เดี๋ยวนะ
เอามาก่อน
มาก่อน
เดี๋ยวนะนี่คือขายอะไร
อ่ะ
ครับครับ
มีขายอะไร
ขายบ้านหรือขายตัว
อะไรนะ
ขายบ้านหรือขายตัว
ขายขายตัวเอง
โปรโมท
โปรโมทตัวเอง
ไม่ใช่ไม่ใช่ขายบ้านขายบ้าน
แสดงว่าบ้าน บ้านหลักบ้านยาวคือเราอยากจะอยู่ยาวๆสร้างครอบครัวที่นี่มีห้อง
ก็ ก็อยากให้เป็นอย่างนั้นครับแต่ในจากประวัติการแล้วก็ย้ายมาหลายที่เหมือนกัน
อ๋อก็เลยไม่กล้ารับปาก
ครับแต่ก็ พยายามจะไม่ย้ายแล้วเพราะว่าเราตั้งใจทำมันมากๆแล้วมันทำนานไง
เออ
อ่ะ
ไม่อยากปวดหัวกับการสร้างบ้านใหม่แล้ว
พี่ถามเลยนี่คือเรือนหอใช่ไหมในตัวตัวกอล์ฟเองอ่ะ
เออ
ก็ก็ได้นะก็เป็นก็ได้นะ
ต้องไปสิบปี
เออใช่
หนักแน่นหน่อย
อ่ะสมมติสมมติว่าเราสามารถใช้คำว่า
ครับครับผม
เนี่ยคือเรือนหอของก๊อฟได้เลยใช่ไหม
ก็คิดว่าเป็นบ้านที่อยู่ในอนาคตยาวๆครับใช่
อ่า
บ้านปลายบ้านปลาย
ไปไหนอยู่ก่อน
แสดงว่ามันก็ต้องมีห้องลูกห้องอะไรเตรียมไว้เหมือนกันในอนาคต
จริงๆมีห้องมีห้องสปา ที่บอกว่าเดี๋ยวค่อยปรับเป็นห้องลูกแล้วกัน
อ๋อ
ตอนนี้ยังไม่มีลูกไงเป็นห้องสปาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพอลูกมาค่อยพับเตียงนวดเก็บหอนวดไปอะไรอย่างงี้
อ่าไปสปาไปก่อน อ่า
เออ
ไม่แปลว่าจริงๆก็มีวางแผนไว้ว่า
มีวางแผนไว้ใช่ใช่ครับ
ถ้าเออว่าถ้าจะมีครอบครัวจะวางแผน
เอ่อก็จริงๆไอ้โซฟาที่เป็นหลุมอ่ะ ที่มัน sunken โซฟาลงไปอ่ะจริงๆแล้วมันสามารถปรับเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรหลุมที่ให้เด็กคอกเด็กได้ในอนาคตใช่พอดีไปบ้านเพื่อนแล้วเพื่อนแต่งงานมีลูกแล้วไงแล้วเขาก็จะต้องตีคอกขึ้นมาเป็นโซฟาใช่ป่ะให้ลูกอะไรเงี้ย เขาเรียกคอกป่ะ
พอพอพอ
อ่าเขาเขาเด็กเขาเด็กเขาเด็ก
คอกเด็กคอกเด็ก
อ่า
เราก็เลยคิดว่าอ๋อนี่ไงไอ้โซฟาจมของเราอ่ะ
อ่า
เออเป็นคอกเด็กได้เอออะไรอย่างงี้
อ๋อคิดเผื่อมาแล้วก็คือเตรียมมีลูกแล้ว
นี่วางแผนนะ
คิดเผื่อมาแล้วแล้วก็ตรงโต๊ะอ่ะมันยกขึ้นมาไฮดรอลิกยกอย่างงี้ฮะ
อ่า
อ๋อ
เป็นโต๊ะนั่งบนโซฟาได้ถ้าลูกเสียงดังก็เก็บไว้ใต้โต๊ะหมุนปิด
เฮ้ย
ไม่ใช่อะ
ไม่ได้
เก็บลูก
ดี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 ความคิดดีความคิดดี
อะไรวะ เออ
เอาแปลว่า
multifunction
เราฟังก์ชัน
เออ
ไม่ใช่แปลว่าจริงๆก็คือวางแผนอนาคตไว้บ้างบ้านหลังนี้
ใช่ก็คิดว่าวางแผนอนาคตไว้บ้างครับ
อ่างั้นขอ
แล้วตอนนี้หาแม่ของลูกได้ยัง
หาแม่ของลูกอะครับ
ยัง
หาแม่ของลูกได้ยัง
เข้าคำถามอีกแล้ว
เออ
เออ
เรื่อยๆครับก็มีคุยบ้างอย่างนี้เออ
เออ
ครับ
งานขอ
เรามันคนคนหล่ออยู่แล้วเฮ้ยมาก่อนมาก่อน
เรามันคนเราไปไหนไปไหน
เอาแสดงแสดง
โอ้ยลิฟค้าง
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนเอาลิฟต์ขึ้นมาก่อน
ว่าตอนนี้มีคนแสดงว่าตอนนี้มีคนคุยแล้วเหรอ
ไม่ก็คุยเรื่อยๆครับเรื่อยๆครับผมไม่รีบร้อนไม่รีบร้อนไม่รีบร้อน
ออกคุยเรื่อยๆด้วย
เออ
ก็คือ move on แล้ว
ก็ move on ได้แล้วครับก็คิดว่า คือมัน อย่าไปพูดถึงเรื่องเก่าๆเนาะที่ผ่านมามันก็แบบ
ทำไมไม่ความ ความรักที่ผ่านมามันทำให้เราได้เรียนรู้อะไรบ้าง
คือต้องบอกก่อนว่าก็อยากให้พยายามให้ความรักทุกครั้งมันดีนะอยากให้มันดีเท่าที่จะทำได้แต่ว่า มันก็เราก็ไม่รู้อ่ะเพราะว่าการที่เราคบไปในความสัมพันธ์นั้นมันก็อาจจะมีอะไรที่เข้ากันไม่ได้โผล่มาเรื่อยๆหรืออะไรที่อาจจะเรื่องของปัจจัยต่างๆอะไรก็ตามที่มันอาจจะทำให้เราไปด้วยกันไม่ได้ไงเราก็ต้องยอมรับมันแต่ว่าถ้ามันจูนได้มันก็ไปต่อได้ถ้าจูนไม่ได้ก็ไปต่อไม่ได้แค่นั้นเองอะไรอย่างเงี้ย
แม้แม้ตอนนี้ความมุมมองความรักมันเปลี่ยนไปไหมก๊อฟ
มุมมองความรักเปลี่ยนไปไหม ก็ เปลี่ ลี่ยนไหมก็เรียกว่าเหมือนคนทั่วๆไปเนาะที่แบบเวลามีความรัก แล้วมันไม่ได้ลงเอยด้วยดี เราก็เรียนรู้จากประสบการณ์ ถ้ามันมีในอนาคตเราสามารถแก้ไขอะไรที่ในอนาคตได้ แล้วเราเรียนรู้จากประสบการณ์เดิมมันก็ทำให้อาจจะดีขึ้นอะไรเงี้ย
อย่างที่ผ่านมามันเยียวยาตัวเองยังไงบ้างเพราะว่าเขาเป็นคนที่ถ้ามีความรักทุกครั้งเราก็จะจริงจังกับมันทุกครั้งเหมือนตั้งเป้าอนาคต
อืม
มันต้องเยียวยาตัวเองคุยกับตัวเองยังไง
จริง ๆก็เหมือนอย่างอย่างอย่างที่ผ่านมามันก็จบด้วยดีเนาะเราก็คุยแล้วก็เคลียร์กันอะไรเงี้ยแล้วก็ทุกอย่างมันก็โอเคเพราะก๊อฟมองว่าเอ่อในในหลายใน relationship ก๊อฟที่ผ่านมาทั้งหมดอ่ะมันก็มีทั้งเป็นเพื่อนกันได้บางบางบางคนก็แบบเหมือนเหมือนกลางๆเนาะไม่ได้เป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยมันมีอยู่ที่จบอยู่ที่จบยังไงอะไรเงี้ยแต่ก๊อฟก็พยายามอยากให้แบบ ครั้งเนี้ยที่ผ่านมารู้สึกว่าความตั้งใจของก๊อฟคืออยากให้เฮ้ยเราจบกันด้วยแบบเป็นเพื่อนกันได้เป็นพี่น้องกันได้แล้วทุกวันนี้ก็ยังเป็นพี่น้องกันได้ก็คือแบบเขามีอะไรเราก็ยังคอยช่วยเหลือได้ในประเทศไทยพี่พี่แจงผู้จัดการก๊อฟเองก็คอยดูแลช่วยเรื่องงาน support อะไรอย่างเงี้ยครับ
มันมีพอไหมพอทุกครั้งอ่ะเราเรารักใครเราจะจริงจังอ่ะมองอนาคตตลอดแต่ว่าพอทุกครั้งมันไม่ได้เป็นอย่างที่
เฮ้ย คอนเทนต์เพลงใหม่
อุ้ยคอนเทนต์เพลงใหม่
อ๋อ
อ้าวเขาเพลงแล้วเหรอ
เอาโยงไปเพลงใหม่
เขาเพลงเลยเหรอ
อ้าว
แล้วเหรอ
แป๊บนึงอย่าเพิ่ง
เขาเพลงแล้วเหรอ
แน่
อย่าเพิ่งบอกบทเพลงเขาบอกนี่กัน
ว่าหมายถึงว่าท้อไหม
บอกว่า เออเพราะว่าในทุกครั้งเราจริงจังแต่
เออ
ถามตัวเองไหมว่าทำไมไม่ค่อยสมหวัง
อุ้ย
ถามกูอีกแล้วเนี่ย
ก็
ไม่เอาอ่ะเลย
ไม่จริงๆเขาไม่เรียกว่าไม่สมหวังเพราะมันก็สมหวังนะ แต่ว่าอาจจะด้วยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะปัจจัยหลายอย่างอ่ะ
เอาตรงนี้ตัดออก
เออก็อาจจะเป็นที่ตัวบุคคลด้วยอ่ะเรากับเขามันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ไม่คลิกกันหรือไปกันไม่ได้พอได้เรียนรู้กันมากขึ้นแล้วอะไรเงี้ยครับเออแล้วก็อาจจะเป็นปัจจัยอื่นๆด้วยอะไรเงี้ยครับก็ไม่ได้รู้สึกว่าท้อแต่รู้สึกว่าโอเคเอาประสบการณ์ความรักที่ผ่านมามาปรับปรุงในความรักครั้งต่อไปในระหว่างทางที่เราเรียนรู้อ่ะจะมีข้อดีที่ทำที่ทำให้เราเอามาใช้ได้กับในความรักครั้งต่อไปก็ได้อะไรเงี้ย
สเปคเราเปลี่ยนไหม
เป็นอย่างไร
ฮะ
สเปคเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนไหม
เปลี่ยนไหมสเปค
ถามว่าเปลี่ยนไหมเรียกว่าไม่ได้ fix ละกันว่าสมัยสมัยเด็กๆว่าจะต้องลูกครึ่งจะต้องแบบฝรั่งหรืออะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคือตอนนี้คือเรามองว่าแค่ถ้าเป็นคนที่พอด้วยความที่โตขึ้นเนาะมันเรียกว่าความสบายใจมากกว่าถ้าอยู่ด้วยแล้วมันสบายใจแล้วคุยแล้วมันแบบโอเคก็ว่ามันก็แบบมันมันไม่จำเป็นต้องอยู่แค่ที่สเปคเราอะบางทีสเปคเราไม่ได้สามารถเลือกได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ในสิ่งที่เราต้องการเนาะบางคนสเปคเรารู้สึกเฮ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์แต่พอคบกันจริงๆแล้ว มันอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้อะไรเงี้ย
อย่างตอนนี้เปิด
อ่ะคนที่คุยอยู่
งั้นพี่ถามพี่งั้นอะไรก่อน
ตอนนี้เปิดเปิดเปิดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหมหรือว่า
นี่อยู่ในวงการไหม
ไม่ร้อยเออเปิดไหมเปิดร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
open ship อ่ะ
เป็นอะไรเป็นอะไร
ไหมตอนเนี้ย
นะเดี๋ยวลุ้นนะ
เปิดเปิด
เอาเปิดเนอะ
อะไรนะ
ไหมเปิดร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมหรือว่ายังแบบยังไม่ไว้ก่อนหรืออะไรไง
เปิดร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมก็ปกตินะ
อ่าไม่งั้นพี่ถามอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
กับคุณโฟล่ะ
เออเนี่ย
มันจริงหรือมันจิ้น
ไอโฟอะ
มันจิ้นเฮ้ยคุณ
ไม่อะ
คุณโฟ
คุณคุณ
มาเป็น
อ๋อคุณโฟ
คุณ
คุณโฟ
อ๋อคุณโฟ
เดี๋ยวคนจะโคตรด่ากัน
ไม่เพราะว่า
เออมันจริงหรือมัน
ก่อนหน้าเนี้ยมันมีดราม่า
มันจิ้นจนจริงหรือว่ายังไง
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออกับกับ
เออ ว่าเขามี
ไม่
โฟเนี่ย
ส่วนร่วมใน
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลยคือก๊อฟกับโฟทำคอนเทนต์กันด้วยกันอยู่แล้วปกติแบบปกติอยู่แล้วอะแต่มันเป็นดราม่าเพราะว่ามันเกิดจากเรื่องที่ผ่านมาเนาะมีการโพสต์มีอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เคลียร์กันแล้วแล้วก็ไม่มีอะไร
อืม แล้ว
แต่หลายๆคนก็ลุ้นไงเขาก็แบบเอ้
เออแล้วมันลุ้นขึ้น
โอ้ยลุ้นไม่ไม่ไม่
ยผีผลัก
ไหมคะ
ต้องลุ้นนะครับไม่ต้องลุ้นแต่ถ้าอยากถ้าอยากจิ้นอ่ะถ้าอยากจิ้นก็จ้างได้
ดับฝันเลยเหรอ อ่
เออ
อ๋อ
ตั้งนะ
า
แต่ว่าไม่ต้องลุ้น
แต่ว่าแต่
จะบอกว่า
ไม่ได้
คู่จริงคู่จริงไม่ต้องลุ้น
อยู่ที่กำลังเงิน
อยู่ที่กำลังเงิน
ไม่จริงๆคุณโฟเขามาถาม
ขับเคลื่อนด้วยเงินเพราะว่าบ้าน
อ่ะจริงๆคุณโฟเขามาถามไหมด้วยความที่เขาโดนโยงเข้าไป โยงเข้าไปกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเขา
ไม่ไม่ไม่แต่แต่ก๊อฟส่งไปขอโทษโฟแล้วบอกเฮ้ยเออขอโทษนะเว้ยไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจให้เกิดเรื่องอะไรแบบนี้อะไรเงี้ย
อ่า เขาไม่มีสวดกลับมาใช่ไหม
มันก็มันไม่ไม่สวนไม่สวนไม่สวน
สวด
อ่า
อ่ะเพื่อนเพื่อนกับ
อีก๊อฟ
ไม่เพื่อนเพื่อนตอบกลับมาว่ายังไง
เพื่อนบอกไม่เป็นไรก็แค่ออกไปเพื่อนก็บอกว่าก็ออกไปเคลียร์คุยคุยให้มันจบจบอะไรอย่างงี้อะไรเงี้ยครับ
อ่าพี่ถามจริงหลายคนลุ้นเรามองยังไงบ้างกับคำที่หลายคนลุ้นคนเชียร์ ก็โฟ
มันจะหันหน้าหันไปหันมาแล้วมาเจอกันแล้วแบบเอ๊ะ
ก๊อฟโฟ
อ้าว
ผีภาคผีภาคผีภาค
เออสามสิบห้าอ่ะสามสิบห้า
ผีภาคผีภาค
ล้มลง
ไป
มันเรียกว่าไงอะ
มันอยู่ในยูทูบนะจะพูดให้ดีนะถ้าใส่หัวบอกไม่เอาเนี่ย
อะไรนะ
อยู่ในยูทูบนะ
เออกับโฟอ่ะเออมันอยู่ใน ยูทูบนะว่ายังไง
เออเดี๋ยว
โดนนะ
ถ้าวันหนึ่ง
อ๋อไม่ไม่ไม่ ไม่ครับไม่ครับ เพื่อนเพื่อนเพื่อนให้มันเป็นเพื่อนบ้าง
อ่า
เออ
อ่ะ
เอออ่ะสุดท้าย
อ่ะอย่างคนที่
แต่แต่แต่จ้างได้ครับไม่ว่า
ฝากงาน
อ่า
ฝากงานให้เขางานนี่มีถึงวันไหนถึงวันไหน
ฝากงานเนี่ย
งานเนี้ยเออยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด
เออ summer เนี่ย Summer Fest
Central MadeByLegacy นะครับ
สองยี่สิบเจ็ดยี่สิบสอง
มีตั้งแต่วันที่
ยี่สิบสอง
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบสอง
ถึงยี่สิบเจ็ด
คัดคัดมีตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ดนะครับมาเที่ยวเล่นกันได้นะครับผมทุกคน
เพลงเพราะมากเพลงเพราะมาก
แอดเซ็นทรัลเวิลด์ เซ็นทรัลแอดเซ็นทรัลเวิลด์
ใช่เพลงเพราะมากอยู่ไกลขนาดนี้ยังได้ยินเลย
เพลงเพราะมากใช่
เจ็บคอแล้วเนี่ย
เอออ่ะไป
ครับ
อ่าโอเค
เรียบร้อย
โอ้ยลงลิฟต์
นี่ก็ลงลิฟต์จังเลยขยันลงจังเลย
เก็บ insert ก่อน
ก็ก็ไปไหนต่อไหมอ่ะไปไหนต่อไหมอ่ะ
ไปข้างหน้า
ไม่พี่ฝากแกะเทปให้พี่หน่อย
อ่ะก๊อฟก๊อฟก๊อฟพี่อัพลูก
ยาวเหรอ
คนที่คุยนี่อยู่ในวงการไหมคะ
ก๊อฟก๊อฟ ก๊อฟก๊อฟ ก๊อฟก๊อฟก๊อฟ
ฮะ
คนที่คุยอยู่ในวงการไหม
เรื่อยๆครับผมเรื่อยๆครับ
ก๊อฟก๊อฟมาก๊อฟพี่อัพก่อนลูกมองนี่ก่อน